สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ในช่องสบายสบายสไตล์ Anna นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกแจ็คพอตกันนั่นเอง โดยการเอาตุ๊กตามาเบี่ยงให้มันเล่นกันนะคะ เดี๋ยวซิว่ามันจะเล่นหรือไม่โชว์แย่งมันทำไม
ฝึกเองเลยเอาจะโยกพาไปนู่น
นี่ค่ะตอนนี้ ลักกี้เอ้ยแจ็คพอต นำใจแจ็คพอตนะคะ แจ็คพอตจะแก้เชือกไหมนี่กติกาครั้งนี้คือแก้เชือก ออกจากตุ๊กตาตัวนี้นะคะ โอ้
เก่งมากเลย
<laughs> ตอนนี้ ก็เตรียมตัวเล็งอยู่นะคะ
โอ้มันเก่งมากเลยดูตามันแต่โยอย่าทำเร็วนะ
โอ้ย
ทำให้มันเป็นจังหวะหน่อย
นี่มา ปล่อยดิทำเองปล่อย
ให้โยทำนั่นแหละ
เล่นกันสนุกสนานมากเลยนะคะตอนนี้ ตอนไหนตอนนี้บ่าย 3:05 นนะคะ
ตัวมันสนใจมากเลย
ดูท่าจะสนใจแล้วตามลูกวาวมากเลยนะคะ สองทีใช่ไหม โอ้
เลย ทำเป็นหลับแล้ว
ตอนนี้ ไม่เล่นแล้วนะคะโอเคค่ะ
ทำเป็นหลับ เอาต่อเอาต่อเรียกเอาต่อ
นี่ ตอนนี้เตรียมตัวจะเล็งจับนะคะ เชียวนี่ดีดี
หัวใจเอาออกหัวใจอย่าเพิ่งมากวน
ได้
หัวใจไม่จะตีนะ
อุ้ย
กำลังฝึกมันอยู่เนี่ย
โอ้ย
จะอยู่ก็ไม่ได้
นี่ค่ะ เราจะมาเล่นกัน ดูซิว่าจะเตรียมตัวจับตุ๊กตาหรือไม่ อย่างนี้เตรียมตัวเล็งนะคะ
เตรียมวิ่งไปแล้ว
เราจะเวียนกันนะคะ เดี๋ยวนี้เตรียมตัวขวานะคะ ลากตัวนิดนึง เดี๋ยวนี้จะเตรียมเล็งหรือไม่
เก่งมากเลย ลากไปด้วยชวนไปด้วยอย่ามาใกล้แม่
โย่ ตอนนี้จะลอกนะคะ เอาปล่อยโยปล่อย
ตามเร็วๆตาม
นั่นไหนแต่
หัวใจออกมาอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขา หัวใจไม่จะตีนะ
โอ้ชีส เล่นลีลาพักผ่อนมากเลยนะคะ
แม่กำลัง หัวใจออกมาหัวใจไม่ตีนะ ทำเป็นนอนไม่สนใจ
เราจะหมุนรอบตัวนะคะรอบทิศตี ตอนนี้เตรียมเล็งอยู่นะคะ เฮ้ยจะก็เยอะเอ้ย จะเล่นหรือไม่ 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 เตรียมตัวลีลาโชว์ เล่นสิ
หัวใจออกมา
เย้ ชื่อ อันนี้เอาไปใจ
เอาไป
ต่อนะคะ เราจะมาดูกันว่าแจ็คพอตจะเล่นหรือไม่
โอเคให้พักก่อนพักนี้พอก่อน
แค่นี้พอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
แจ็คพอต